เผิงลี่หยวนค่ะภริยาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะคะลงพื้นที่เมืองฉางซาเพื่อไปตรวจสอบงานป้องกันวัณโรค China Media Group สื่อหลักของจีนรายงานค่ะว่าวัณโรคในปัจจุบันยังเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขระดับโลกซึ่งอันตรายต่อสุขภาพของผู้คนอย่างร้ายแรงนะคะจากรายงานวัณโรคทั่วโลกขององค์การอนามัยโลกปี 2566 ระบุว่าในปี 2565 มีผู้ป่วยวัณโรคที่ยังแสดงอาการอยู่มากกว่า 10 ล้าน6แสนรายทั่วโลกและมีผู้เสียชีวิต 1 ล้าน3แสนรายก่อนวันวัณโรคโลกในปีนี้เผิงลี่หยวนภริยาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและทูตสันถวไมตรีด้านวัณโรคและ HIV เอดส์ขององค์การอนามัยโลกจึงเดินทางเยือนชุมชนท้องถิ่นที่เมืองฉางซามณฑลหูหนานทางตอนกลางของจีนค่ะเพื่อลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและศึกษางานป้องกันและรักษาวัณโรคในระดับรากหญ้า โดยเธอได้เยี่ยมชมศูนย์สุขศึกษาเขตวี่หวาเป็นครั้งแรกเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับความพยายามของสถาบันแห่งนี้ในการเสริมสร้างการให้ความรู้ด้านสุขภาพเกี่ยวกับวัณโรคตลอดจนสร้างกลไกป้องกันและรักษาวัณโรค โดยเผิงเรียกร้องให้ทุกคนทำงานร่วมกันในฐานะผู้สนับสนุนและอาสาสมัครเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและรักษาวัณโรคในชุมชนและคนรุ่นใหม่ นอกจากนี้นะคะเธอยังได้พบปะกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการในชุมชนอย่างเป็นกันเองซึ่งเธอก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการบริการวินิจฉัยและรักษาวัณโรคในระดับรากหญ้า พร้อมกันนี้เผิงยังแสดงความหวังว่าทุกฝ่ายจะยังคงร่วมมือกันเพื่อยุติการแพร่กระจายของวัณโรคค่ะ